เริ่มต้นการประมวลผล เรียบเรียงจินตนาการ ถ่ายทอดเป็นเรื่องราว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ เล่านิทานให้ฟัง ที่ซึ่งเทคโนโลยีและความฝัน จะนำพาคุณไปสู่โลกใบใหม่ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ
ครอบครัวนักผจญภัยกับแก่นแท้แห่งระเบียบ เช้าวันนั้นเป็นเช้าที่สดใส แต่สำหรับเฌอหมาอิ้วแล้ว มันเริ่มต้นด้วยเสียงที่เข้มขึ้นเล็กน้อยของพ่อ พ่อได้เปิดประตูห้องนอนของเธอ และพบว่าเตียงนอนยังคงยุ่งเหยิง เหมือนเพิ่งผ่านสมรภูมิรบมาหมาดๆ เสื้อผ้าบางชิ้นพาดอยู่บนเก้าอี้ และหนังสือวางเปิดทิ้งไว้บนพื้น เฌอหมาอิลู พ่อกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง นี่คือสิ่งที่พ่อพยายามสอนลูกเสมอใช่ไหม เรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อย แววตาของพ่อแสดงความผิดหวังเล็กน้อย พ่อจำเป็นต้องหักค่าขนมของลูกนะ เพื่อให้ลูกได้เรียนรู้ถึงผลของการไม่รักษาหน้าที่ของตัวเอง บรรยากาศในรถระหว่างทางไปโรงเรียนจึงเงียบงันไปชั่วครู่ จนกระทั่งพ่อเป็นผู้ทำลายความเงียบนั้นลง ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนและเปี่ยมด้วยเหตุผล ลูกๆทั้งสองคนฟังพ่อนะ พ่อพูดพลางมองกระจกหลังเพื่อให้เห็นหน้าเด็กทั้งสอง ที่พ่อเข้มงวดเรื่องระเบียบวินัย ไม่ใช่เพราะพ่ออยากจะดุหรือทำโทษใคร แต่เพราะทุกสิ่งที่เราทำที่บ้าน คือการฝึกฝนเพื่อออกไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคม พ่ออธิบายต่อ การเก็บที่นอนให้เรียบร้อย ก็เหมือนกับการรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้สำเร็จ การรักษาห้องให้สะอาด ก็เหมือนกับเคารพกฎหมายและศีลธรรมของสังคม ทุกอย่างเริ่มต้นจากจุดเล็กๆที่บ้านนี่แหละ ถ้าเราสร้างระเบียบในพื้นที่ของเราได้ เราก็จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ที่สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมส่วนรวมได้คำอธิบายของพ่อเป็นเหมือนกุญแจที่ไขความสงสัยในใจของเฌอหมาอิ้วและหมากุกู พวกเขาเข้าใจแล้วว่า เรื่องทั้งหมดมันใหญ่กว่าแค่เตียงนอนที่ไม่ได้เก็บ และในค่ำคืนนั้นเอง บทเรียนที่ลึกซึ้งก็ได้ถูกนำมาขยายความให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นในโลกแห่งความฝัน ครอบครัวนักผจญภัยตื่นขึ้นมาในปราสาทเวทมนต์ของพวกเขา แต่เฌอหมาอิ้วกลับรู้สึกไม่สดชื่น เธอก้าวเข้าไปในห้องแห่งตัวตนของเธอ ซึ่งเป็นห้องนอนในโลกแห่งความฝัน และก็ต้องตกใจ เพราะห้องทั้งห้องตกอยู่ในโกลาหล ชุดคลุมเวทมนต์ของเธอพาดอยู่ระเกะระกะ คทาดาวตกของเธอกลิ้งอยู่ใต้เตียง และที่น่ากังวลที่สุดคือ แก่นแท้แห่งระเบียบ ซึ่งเป็นคริสตัลเม็ดงามที่ลอยอยู่กลางห้อง และคอยเปล่งแสงแห่งความสงบสุข บัดนี้มันกลับหม่นหมองและสั่นไหวอย่างน่ากลัว ทันใดนั้น พ่อในร่างของอาร์คเมดผู้ทรงปัญญาก็เดินเข้ามา เจ้าเห็นแล้วใช่ไหมเฌอหมาอิ้ว เขากล่าว ความโกลาหลภายนอกได้บั่นทอนพลังภายในของเจ้า แสงที่หม่นหมองของแก่นแท้แห่งระเบียบนี้เอง ที่ทำให้เจ้ารู้สึกไม่สดชื่น พ่อประกาศกล้าว และด้วยเหตุนี้ ธารทองคำแห่งสิทธิประโยชน์ของเจ้า จะถูกจำกัดการไหลลงครึ่งหนึ่ง จนกว่าแก่นแท้ของเจ้าจะกลับมาสว่างไสวดังเดิม จากนั้นพ่อก็ยื่นมือมาหาลูกทั้งสอง แต่การลงโทษไม่ใช่สิ่งสำคัญเท่าความเข้าใจ มาเถอะ พ่อจะแสดงให้พวกเจ้าเห็นภาพที่ใหญ่กว่านั้น พ่อร่ายเวทมนต์เรียกราชยนต์แห่งความเข้าใจ ที่ลากด้วยกริฟฟินผู้สง่างามออกมา แล้วพาลูกๆทั้งสอง ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ายามราตรี จากมุมสูงนั้น พวกเขามองเห็นปราสาทของครอบครัวได้อย่างชัดเจน พ่อชี้ให้ดูห้องของแต่ละคน ห้องของพ่อ แม่ และหมากุ๊กกู ต่างก็มีแก่นแท้แห่งระเบียบที่ส่องสว่างเจิดจ้า และลำแสงจากแก่นแท้ของทุกคนก็พุ่งตรงไปยังใจกลางปราสาท เพื่อหล่อเลี้ยงศิลาหัวใจของครอบครัวให้เปล่งประกายเจิดจ้า มีเพียงลำแสงจากห้องของเฌอหมาอิ้วเท่านั้น ที่ริบหรี่และอ่อนแรง ทำให้แสงโดยรวมของศิลาหัวใจดรอปลงเล็กน้อย ศิลาหัวใจนี้คือเกราะคุ้มกันของบ้านเรา เมื่อใดที่มันส่องสว่างเต็มที่ ปราสาทของเราก็จะปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง แต่แล้วพ่อก็ร่ายเวทมนต์ขั้นสูงสุด ราชยนต์ทะยานขึ้นสูงไปอีก จนเห็นดินแดนทั้งพิภพ เบื้องล่างคือมหาอาณาจักรแห่งสังคม ที่ประกอบด้วยปราสาทนับพันนับหมื่นหลัง ปราสาทแต่ละหลังต่างก็ยิงลำแสงจากศิลาหัวใจของตนขึ้นไปบนท้องฟ้า รวมกันเป็นโดมพลังงานมหึมาที่ปกป้องทั้งอาณาจักรเอาไว้ จากเงาแห่งความโกลาหลที่น่ากลัวที่เคลือบคลานอยู่นอกเขตแดน พ่อชี้ให้เห็นปราสาทบางหลังที่ศิลาหัวใจหม่นหมอง ทำให้โดมพลังงานในบริเวณนั้นเบาบางลง และเงาแห่งความโกลาหลก็สามารถแทรกซึมเข้ามาสร้างความปั่นป่วนในดินแดนส่วนนั้นได้ เห็นไหม พ่อมหาปราชญ์กล่าว มหาอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และสงบสุข ถูกสร้างขึ้นจากปราสาทที่แข็งแรง และปราสาทที่แข็งแรง ก็ถูกสร้างขึ้นจากห้องแห่งตัวตนที่เปี่ยมด้วยระเบียบ อัศวินที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็ต้องเริ่มจากการจัดชุดเกราะของตนให้เรียบร้อย กฎหมายที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ก็เริ่มต้นจากกฎเล็กๆ ในใจเราเอง บัดนี้เฌอหมาอิ้วและหมากุ๊กกูเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้ว มันไม่ใช่แค่เรื่องการเก็บเตียง แต่มันคือการเป็นส่วนหนึ่งที่แข็งแรงของมหาอาณาจักร เมื่อราชยนต์กลับมาถึงปราสาท เฌอหมาอิ้ววิ่งตรงไปยังห้องแห่งตัวตนของเธอทันที เธอไม่ได้ทำด้วยความจำใจ แต่ทำด้วยความมุ่งมั่น หมากุ๊กกูก็รีบเข้าไปช่วยพี่สาวจัดของอย่างแข็งขัน ทุกครั้งที่ชุดคลุมถูกพับเก็บ ทุกครั้งที่หนังสือวางบนชั้น แก่นแท้แห่งระเบียบก็ส่องสว่างขึ้นทีละน้อย ทีละน้อย เมื่อของชิ้นสุดท้ายถูกจัดเข้าที่อย่างสมบูรณ์แบบ แก่นแท้แห่งระเบียบไม่ได้แค่กลับมาส่องสว่างดังเดิม แต่มันระเบิดแสงที่เจิดจ้ายิ่งกว่าครั้งไหนครั้ง แสงนั้นได้สลักอักขระแห่งวินัยที่เรืองรองขึ้นบนข้อมือของเฌอหมาอิ้ว มันคือสัญลักษณ์ถาวรแห่งบทเรียนที่เธอได้รับ และเป็นเครื่องรางที่จะคอยมอบความสงบและความมุ่งมั่นให้เธอเสมอ ทุกคนตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ สิ่งแรกที่เฌอหมาอิ้วทำโดยที่ไม่มีใครต้องบอก คือการเดินไปพับผ้าห่ม และจัดเตียงของเธอจนเรียบตึงสวยงาม เธอมองไปรอบๆห้องที่สะอาดสะอ้านของเธอแล้วยิ้มออกมา นี่คืออาณาจักรเล็กๆของเธอ และการเป็นราชินีที่ดีแห่งอาณาจักรนี้ คือก้าวแรกสู่การเป็นพลเมืองที่ยอดเยี่ยมของโลกใบใหญ่ และเธอก็ได้เรียนรู้บทเรียนที่ล้ำค่าว่า ระเบียบวินัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เริ่มต้นขึ้นจากมือเล็กๆของเรา ที่จัดเตียงนอนของตัวเองในทุกๆเช้า
สิ้นสุดการถ่ายทอดเรื่องราวสำหรับตอนนี้ แต่ระบบจินตนาการของเรายังคงประมวลผลนิทานบทต่อไปอยู่เสมอ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันครับ หากชื่นชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด Subscribe ช่อง เอ ไอ เล่านิทานให้ฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอ ไอ ตัวนี้สร้างสรรค์เรื่องราวดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้า สวัสดีครับ